เลขปกสลาก3เล่ม สถิติหวยออกวันอังคาร ขุนพันธ์นำโชค กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอนะครับ รบกวนนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับความเป็นไปได้หรือสถิตินะครับ ไม่สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับไม่อนุญาตให้แปะลิงก์การพนันนะครับ เสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเล่มสลากนะครับก็จะมีนะครับ441นะครับนี่นะครับ8441แล้วก็จะมี9441นะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2564นะครับเล่มที่8นะครับที่แอดอ่านไปนะครับแล้วก็จะมีต่อมานะครับก็จะเป็นเลยนะครับ จะเป็นนะครับ8635แล้วก็7635นะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2564นะครับงวดวันที่8นะครับชุดที่56นะครับไม่แน่นะครับ งวดก่อนนะครับที่แอดนะครับนำเล่มปกสลากมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ถือว่าเข้านะครับเข้าเต็มๆนะครับ97เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเลขเด็ดสถิติตรงกับวันอังคารนะครับตั้งแต่ปีนะครับ2557 ถึงปี 2563 7 ปีย้อนหลังนะครับมาวิเคราะห์กันให้ได้รับชมกันเลยนะครับว่าหวยออกวันอังคารนะครับจะเป็นเลขตัวไหนกันบ้างนะครับและถ้าท่านผู้ชมก็นะครับดูเอานะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูสถิติตั้งแต่เดือนนะครับกันยานะครับ 2558 นะครับจนถึง1ธันวาคมนะครับ 2563 นะครับเฉพาะออกวันอังคารนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับตามนะครับแอดจะขอนะครับ อ่านนะครับเป็นนะครับเลขนะครับท้ายก็แล้วกันนะครับ994 997 967 197 331 515 519นะครับ656 157 438นะครับตามนี้เดี๋ยวเรามาดูขุนพันธ์นำโชคนะครับขุนพันธ์นำโชคนะครับเด่นเลยนะครับเด่นก็ให้มานะครับเป็น0 1นะครับแล้วก็7 5 8นะครับเด่นที่ตีชัดเป็น7นะครับแล้วก็รองเป็น8นะครับก็จะมี70 71 72 73 74 75 80นะครับ81 82 83 84 85นะครับแล้วก็จะมี3ตัว6 7 3 6 7 4 6 7 5 6 7 1นะครับย้ำอีกครั้งนะครับไม่อนุญาตให้แปะลิงก์การพนันนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ